นิทานเรื่องสมุดสเก็ตข้ามกาลเวลา ในป่าอันเงียบสงบ มีลานกว้างเล็กๆ ที่แสงแดดส่องลอดต้นไม้ลงมาอย่างอ่อนโยนที่นั่นเอง พิมพ์ได้ค้นพบสมุดสเก็ตเล่มหนึ่งวางอยู่ข้างๆ แพนด้ายักษ์ที่กำลังนอนหลับอย่างสงบ เมื่อพิมพ์เปิดสมุดออกมาแสงระยิบระยับก็พลันพวยพุ่งขึ้นมาเหมือนดวงดาวหมุนวนรอบตัว ความมหัศจรรย์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทันใดนั้น พิมพ์ถูกพาเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคต และได้เห็นตัวเองกำลังเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง บันทึกวิดีโอด้วยรอยยิ้มสดใส แล้วภาพอนาคตก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง พิมพ์ยืนอยู่ในแกลเลอรี่ศิลปะของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ รอบตัวเต็มไปด้วยผู้คนที่ชื่นชมผลงานของพวกเขา ต่อมาสมุดวิเศษพาพิมพ์ไปยังอีกอนาคตหนึ่ง พิมพ์กลายเป็นคุณหมอที่อบอุ่นใจดี กำลังช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยสายตาอ่อนโยน แต่สมุดสเก็ตก็ไม่ได้เผยเพียงความสำเร็จ มันยังแสดงให้เห็น เส้นทางที่ต้องผ่านคืนที่ต้องอ่านหนังสือจนดึกดื่น ห้องที่เต็มไปด้วยกองตำรามากมาย และช่วงเวลาที่ต้องฝึกวาดภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำผิดพลาดแล้วลุกขึ้นใหม่ พิมพ์เห็นภาพเหล่านี้แล้วเข้าใจว่าการไปถึงฝันนั้นต้องใช้ความอดทน ความพยายาม และพลังรักจากครอบครัวและเพื่อน เมื่อการเดินทางสิ้นสุดลง พิมพ์กลับมาสู่ลานป่าอีกครั้ง สมุดสเก็ตยังอยู่ในมือ แต่ในหัวใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พิมพ์ยิ้มอ่อนๆ ก่อนจะนั่งลงข้างแพนด้ายักษ์ที่ยังหลับสบาย และเริ่มต้นวาดภาพแรกลงบน สมุดสเก็ตมหัศจรรย์